แบบนี้ถ้าใครได้ไปก็ได้ใช้สมเด็จวัดระฆัง เนี่ยสูตรวัดระฆังที่ไม่ต้องไปเถียงกับใครเรื่องแท้เกนะ
สวย มาแล้วยอดคาถารถ
คุณนะถ้าเป็นชินอุทุมพรหรือชินเขียวยอดอาถรรสก็ถือว่าสุดแล้ว นึกถึงที่นิมิตเลย อันนี้เต่าละนามแย้สวย ตอนนี้ผมไล่เก็บแต่เต่าละนามแย้นะ
นอนสะสมฟรี
อันนี้เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโนไทยวัดจันทาราม
ราคาเต้าครับอาจารย์พี่สุภวิทย์
โอ้โห วันหลังต้องเล่าให้ฟัง เอาเป็น ชิ้นๆเป็นองค์ๆกันบ้างก็ได้ นี่ ถามว่าเพื่อนๆเห็นพระองค์เนี้ย เรารู้เลยว่าเนี่ยคือสูตรสมเด็จ
ใช่ สิงห์ปูรอดพี่ประพันธ์สักครู่นะครับ
เรารู้เลยว่านี่คือสูตรสมเด็จและเนี่ยเขาเรียกว่านะพระเจ้า10 ชาติ ก็คือหัวใจทศชาติ10 ชาติสุดท้ายที่พระพุทธองค์บำเพ็ญเพียร จนตรัสรู้ได้ สิงห์ปูรอดเดี๋ยววันหลังต้องเล่าให้ฟังนี่อ่ะองค์นี้ดีกว่า นี่ ถ้าใครจะหาพระสมเด็จวัดระฆัง นะครับ พิมพ์ที่พบเจอน้อยและยังไม่มีเก๊ องค์นี้จัดไป เนี่ยถ้าได้องค์นี้ไปคุณก็ไปดู สมเด็จโตที่ออกวัดเกศชัยโยสมเด็จโตที่ออกบางขุนพรหมได้สบายตาสบายใจ
ใช่ ตกลงราคาเหรียญพระพุทธชินราชเท่าไหร่พี่อนิจจังทุกขังอนัตตา
ต้องบอกครับว่าถ้าผมจะแบ่งปันก็ประมูลแต่ผมจะเขียนราคาใส่มือเพื่อเซฟไว้
ใช่
บางอย่างอ่ะให้เพื่อนๆได้เห็นคุณค่ากันก่อน
ลงกล้องให้ดูหน่อยพี่สุภวิทย์
ได้จ้าอยากลงด้วยเรื่องของเรื่องอ่ะอยากให้รู้ด้วย แบบนี้ถ้าใครได้ไปก็ได้ใช้สมเด็จวัดระฆัง เนี่ยสูตรวัดระฆังที่ไม่ต้องไปเถียงกับใครเรื่องแท้เก๊นะ แล้วประกอบกับพระเก๊ทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่เอามาขายคุณก็จะรู้ว่า เนื้อแบบนี้ถึงแท้ถ้าไปเจอเนื้อแบบนี้อยู่ในพิมพ์แพงสบายเลย นะครับพุทธคุณเท่ากัน นะแต่ละพิมพ์
เอาสะใจ
แต่ละพิมพ์เนี่ยถูกแพงเซียนเป็นคนกำหนด โอ้โห ปิดตา ถ้าพูดถึงพระกุ แดนสุโขทัย ก็ต้องยกให้พระยอดอัฏฐารส
โอ้โห มาแล้วปิดตาในฝัน
เนี่ย พระยอดอัฏฐารส นี่ถ้าพูดถึงเหรียญเหนียว คงกระพันชาตรีลุ่มน้ำแม่กลองโดยเฉพาะราชบุรีก็ส่งเลี่ยมทองเรียบร้อย
ใช่
นะสำหรับเหรียญพ่อชุ่มวัดราชคามเลี่ยมมาเก็บโชว์ได้
ลีลากุไหน
อันนี้ยอดอัฏฐารสครับ
ยอดสถานรถครับพี่
ยอดอัฏฐารสสุโขทัย
พี่มีนบอกว่าวันนี้ปิดท้ายชินราชครับ
โอ้โหชินราชนี่ดุเดือดเลือดพล่านบานตะไทยแน่นอน
ยอดอัฐารสพี่มานะ
ดูง่ายไหมเก่ากว่า25 ศตวรรษไหม พระกุเนี่ย คุณซื้อเก๊เพราะคุณเชื่อเซียนที่เขาเอาเก๊ทำขึ้นมาขาย
ใช่
แต่ถ้าคุณเชื่อความเก่าแบบนักโบราณคดี เก๊กับแท้ดูแยกได้ด้วยตาเปล่าด้วยซ้ำ ของอายุ700 ปีกับของอายุ30 ปีมันจะเหมือนกันตรงไหนอะ
ใช่ครับ
เห็นป่ะ สุดยอดพระกุเมืองไทยแต่แตกมาจากกุเนี่ย ชาวบ้านชาวช่องคนมีตังเขาเก็บไปแขวนกันจนหมดแล้ว แล้วพระกุขายได้ก็เลยต้องทำเก๊ขึ้นมาขาย บางคนบอกพระกุสับสนพระกุเล่นยากเล่นง่ายจะตายถ้าใช้ความเก่าในการดูว่า จริงๆบอกจริงๆสุดๆนี่ ให้รู้ไว้เลย นะครับอันนี้พระกรุยอดอัฏฐารส
ลีลาเป็นพิมพ์เรียกทรัพย์ครับเพื่อนๆเก่ากว่าเยอะดูง่ายชัดเจน
แท้ๆเนี่ย เราไม่ก็เห็นกันแล้วเจอแต่แบบไม่เก่าแต่คนบอกว่าแท้มันค้านความรู้สึกของคนเล่นเป็น พระกุยังไงก็เล่นมาก่อนพระเกจิพระกุยังไงก็เป็นวัตถุโบราณของโลกใบนี้พระกุยังไงก็เป็นวัตถุโบราณตามประวัติศาสตร์แต่ละยุคสมัยของเมืองไทยไม่ได้ต่างจากถ้วยชามสังกโลกไม่ได้ต่างจากพระบูชา
ใช่
บางคนบอกพระกุสับสนเล่นยากอย่าเล่นเลยบ้าบอคอระฆังถ้าคุณเล่นตามความเก่าดูง่ายกว่าพระเกจิเยอะ นี่
ถูกต้องเลย
ผมบอกคุณเลยนะว่าพระกุเนี่ยถ้าอยู่ในมือเซียนจริงๆเนี่ยไม่มีถูกและเขาไม่ได้ง้อคุณด้วยพระกุหนึ่ง ไม่มีให้เห็นแล้วสอง เจอก็สวยไม่เท่ากัน
ดูง่ายมากปิด30,000ได้ไหมถูกต้องเลยครับลงช่องใหม่ครับ
ทอง ก็20,000แล้วพี่
สวย มาแล้วยอดคาถารถ
คุณนะถ้าเป็นชินอุทุมพรหรือชินเขียวยอดอาถรรสก็ถือว่าสุดแล้ว
ใช่
นี่ เก๋คืนเพิ่มไม่หมื่น
สุดยอดเลยครับนะองค์นี้นานๆจะเจอ
เราเจอแต่สตันแมนครับ เพราะของจริงๆเนี่ยเขาเก็บกันหมดแล้ว นี่พระยอดอัฏฐารสเนี่ยคือไปเจออยู่บนเศียรของพระบูชา บรรจุไว้ที่เศียรของพระบูชา
สุดยอดพระกู้เมืองไทยตัวจริงราคาสุดท้าย
เอาง่ายๆ พระกุเนี่ยยังไงก็คือมรดกโลก
ใช่
พระกุเนี่ยยังไงก็คือของที่เขาเล่นหากันก่อนพระ เกจิเยอะ ปัจจุบันก็ยังเล่นในกลุ่มพระกุเนี่ยไม่ใช่กลุ่มแคบนะแต่ของอะมีหมุนเวียนน้อยเพราะของเนี่ยคนรู้ตัวจริงของแท้เขาเก็บไปหมดแล้วเราจะเห็นแต่แบบเป็นยุคหลังเป็นกุหลังเป็นพระเกจิล้อพิมพ์ย้อนยุคสร้างขึ้นมา
ครับ
เอามาขายกันเพราะว่าคนต้องการพระกุเนี่ยมันมากกว่าพระเกจิในอดีตถ้าคุณไปดูในหนังสือพระกุยอดนิยม ถ้าเป็นเนื้อชินอุทุมพรอันดับหนึ่งก็คือกรุยอดอัฏฐารสโอ้ถ้าองค์นี้ราคานี้อีกองค์ก็เก็บไปเป็นคู่เหมือนกันนะ
สวัสดีพี่จัดพลด้วยนะครับสวยงาม
พี่ฉัตรบนกับผมเก็บไปเป็นคู่เหมือนกันคนละองค์
ราคานี้คุ้มสุดๆครับพี่รับไม่ทัน
ผม ให้พี่ไปสวยกว่าองค์ผมอีก
พี่จัดพลกดหนึ่งมาให้เรียบร้อย
ขอบคุณครับ ผมบอกนะเบญจภาคีเหรียญชินราชแห่งประเทศไทยเหรียญนี้เหรียญชินราชพระพุทธ เหรียญนี้ เอาง่ายๆว่าคุณดูเพจอะไรมาทั่วประเทศไทยอ่ะ คุณเจอสวยเท่าเหรียญนี้ไหม อาจจะสวยเหมือนกันแต่ มีกระไหล่ไหมกระไหล่นี้ก็ทำไว้แจกบุคคลสำคัญ
มีไม่เกิน10 เหรียญของประเทศไทยขอชมหลุมดินครับ ปิดตามองไกลๆยังจี๊ด โอ้โหพิษณุโลกใกล้เมืองตากครับพิทิศมะเขือแจ้
ครับ
ไม่เคยเห็นสวยแบบนี้ครับมา
หลุมดินพิมพ์ต้อใหญ่ นี่
หลุมดินพิมพ์ตอใหญ่
พร้อมเลี่ยมล้อมเพชรเอา
โอ้โหแท้พุทธคุณกับแท้ราคาเลือกเอาครับผมแท้พุทธคุณ
ครับ
ไม่เคยเห็นสวยแบบนี้
ปากกามาสิลูก ผมรู้ว่าคนที่รออยากได้พระปิดตาองค์นี้เยอะอยู่แล้วเขียนราคาใส่มือก่อน
ปิดติดตาม 50,000สวัสดีพี่ฤทธิลงเฟื่องครับ
ปิดอะไรนะ
ปิด50,000พี่ฤทธิลงเฟื่องบอก
เอาว่าต้อใหญ่เนี่ยพระเปล่าๆยังทะลุแสนเลยครับ
ใช่
เลี่ยมล้อมเพชรนี่น่าจะไม่ได้นะ150,000ครับอ๋อไม่ใช่35,000เนี่ยเลี่ยมล้อมเพชรอ่ะคงไม่ได้นะ โอ้นี่ ถามว่าเจ้าของเนี่ย เลี่ยมไว้ใช้ดีขนาดไหนเพราะวันนี้คือต้องสั่งเลี่ยมเข้ารูปนะ
ใช่
นี่เราล้อมเพชรไว้เลย เมกะพัท
อ๋อปิดตาพระป้องมีเมกสิทธิ์ไหม
มีสิครับเมกสิทธิ์
มีครับพี่
ในชีวิตผมเล่นพระมาผมเจอ3 องค์
ใช่
อันนี้เก๊คือใน50,000เลยพระราชบุรีเนี่ย
สวยแชมป์
พิมพ์นี้หายากคือต้อใหญ่
ใช่
ให้เจอพิมพ์กลางให้เจอพิมพ์ต้อให้เจอชะลูด ให้ซื้อองค์ละ 80,000 เนี่ย10 องค์ยังไม่เจอต้อใหญ่องค์หนึ่งเลย
เบญจภาคีปิดตาเลยครับแพงมานานแล้ว
อันนี้เป็นจะภาคีปิดตายอดนิยม ของประเทศไทย
ใช่
เวลาจะไปเอาพ่อป้องมาประกวดเนี่ยจะมีทั้งในโต๊ะปิดตายอดนิยมของสมาคมและโต๊ะราชบุรี เคยเถียงกันครั้งหนึ่งว่าจะเอาไว้โต๊ะราชบุรีหรือเอาไว้โต๊ะยอดนิยมของปิดตาสมาคมรายการนี้พี่เล็กสู้ยิบตาเพราะพี่เล็กรู้ว่าต้อใหญ่เนี่ยของพ่อป้องเนี่ยมันหายากสุดๆ
ใช่ ใช่ยินดีด้วยนับถือเลยเฮ้ยดูราคาไม่ทันเลย
โหทำแบบ
นะครับ
พี่เล็กแม้พี่เล็กจะไม่ได้พี่เล็กผมขอคอมเมนต์หน่อยได้ไหม ว่าปิดตาพ่อป้องหลุมดินเนี่ยถ้าในราชบุรีเนี่ย แล้วต้อใหญ่เนี่ยโอ้โห พี่เก่ง
สุดยอดสุดจริงมือปืนทั้งนั้น
โอ้ต้องบอกครับว่าตาถึงเงินถึงใจถึงพี่เล็กก็ใจถึงมากยิงข้ามตลอดแล้วยิงตลอดอ่ะ
ใช่
โอ้ต้องบอกว่าแต่พี่เก่งติดปุกวน บอกองค์นี้พร้อมเลี่ยมแบบนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ นะครับ พระเครื่องอ่ะ เนี่ย ถ้าเก็บ อะไรที่เป็นอมตะยอดนิยมแบบเนี้ย ผมบอกว่า คนที่เขา มีตังค์แล้วเนี่ยเขาไม่ได้หวังขาย แต่เขาหวังว่าแขวนไปไหนแล้วจะได้อิทธิพล จะได้พุทธคุณไหม
อืม
และแขวนไปไหนเนี่ย คนอื่นเห็นแล้วเนี่ย ตัวเรามีคือหน้าพระก็จะเชิดชูหน้าคนแขวนนะ
ใช่ครับ
เอาว่าให้ซื้อองค์ละ 50,000 60,000 พิมพ์อื่นๆ10 องค์ 5-6 แสนไม่เท่าต้อใหญ่องค์เดียว โอ้ชื่นชอบไลน์นี้กด999ทิ้งไว้ให้กัน อยากเห็นชีราลงสามทิ้งท้ายอ่ะโชว์ได้ นะครับ นี่ พรุ่งนี้ผมรับปาก พรุ่งนี้ผมรับปากว่าเหรียญชินราชเหรียญนี้จะได้เห็นประมูลในไลฟ์พระเครื่องสันขวานแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่าน เนี่ยขอบคุณทุกกำลังใจที่กด99ทิ้งไว้ให้กันสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่านสวัสดีครับ